คำถามยอดฮิต Tell me about yourself คุณจะตอบว่ายังไงคะ P'Aenny อยากรู้อะค่ะ พิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ Tell me about yourself นะคะ เป็นคำถามที่ไม่ว่าคุณจะสมัครงานหรือสมัครเรียนนะคะ คุณจะต้องเจอคำถามนี้ค่ะ เพราะเป็นคำถามที่ผู้สัมภาษณ์นะคะ เขาต้องการอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นค่ะ ว่าคุณเรียนจบที่ไหนมาก่อน มีประสบการณ์ทำงานมากี่ปี เคยทำตำแหน่งงานอะไรมาก่อน แล้วก็คุณจะ present ตัวเองยังไงให้ดูน่าสนใจแล้วก็ดูโดดเด่นค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ P'Aenny จะพูดในเรื่องของการสัมภาษณ์งาน แล้วก็จะให้ สาม tips ให้คุณนะคะ ไปเตรียมตัวในการตอบคำถามนี้ค่ะ แรกเลยนะคะก็คือคุณจะต้องรู้จักบริษัทที่คุณจะไปสมัครหรือว่าไปสัมภาษณ์งานก่อนนะคะ ว่าเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรก่อตั้งมาแล้วกี่ปีนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายขององค์กรยังไงบ้าง มี vision mission อะไรให้กับองค์กรบ้าง เพื่อที่คุณจะได้สามารถตอบคำถามเขาได้ตรงจุดค่ะและอย่างที่สองนะคะ เวลาที่เรา present ตัวเองค่ะ ให้เราเน้นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราให้มากที่สุดนะคะ อย่างเช่น คุณชื่ออะไรทำตำแหน่งงานอะไรมาก่อน มีประสบการณ์ทำงานมาแล้วกี่ปี มีความรู้ทักษะความชำนาญในเรื่องของอะไรบ้าง มีผลงานหรือว่าโปรเจกต์ใดๆมาก่อน คุณก็สามารถบอกเขาไปได้หมดเลยค่ะ และอย่างที่สามนะคะ ก็คือให้เราบอกความสนใจของเราไปได้เลยค่ะ ว่าเรามีความสนใจในเรื่องของอะไรบ้าง แต่ความสนใจของเรานะคะ มันจะต้อง relate กับงานที่เราจะไปสมัคร หรือตำแหน่งงานที่เราจะไปสมัครค่ะ แล้วคุณก็ปิดจบแบบสวยๆได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อย่าลืมเอา สาม tips นี้ไปปรับใช้ดูนะคะ และถ้าวันนี้คุณยังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการตอบ จะทำยังไงคุณสามารถทักแชทมาหาพี่นี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานของพี่นี่จะช่วยคุณไกด์คุณในเรื่องของการฝึกพูดฝึกตอบการสัมภาษณ์นะคะให้คุณดูโดดเด่นมากขึ้น และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save แล้วกด follow page ให้พี่นี่ด้วยนะคะ